มีน้องๆหลายคนนะคะ ขอกันเข้ามาค่ะ บอกว่าพี่กิ๊กหนูอยากมีขาที่เรียวยาวจังเลย พี่กิ๊กขาเรียวไหมก็ไม่รู้ไม่ค่อยแน่ใจตัวเองเหมือนกันนะคะ <laughs> แต่ก็อ่ะก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะคะ ก็น้องๆก็อยากจะมีขาที่เรียวยาวพี่ก็เข้าใจเนาะน้องๆหลายคนก็อยากจะสูงยาวเข่าดีเข้าใจค่ะ ทีนี้พี่ก็หาวิธีมาอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยเราทำยังไงนะคะ มีนะคะเขามีวิธีการที่เขาเรียกว่าการเหยียดยืดนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าการ stretching นะคะ การ stretching เนี่ยนะคะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะเนี่ย มีขาที่เรียวยาว อยากจะตัวสูงนะคะ เพราะเขาบอกว่าการ stretching เนี่ยนะคะ มันเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดที่มันหล่อเลี้ยงขาของเรา รวมไปถึงค่ะ ช่วยดึงความสูงที่มันซ่อนอยู่ภายในร่างกายของเราได้อีกด้วยนะคะ ใครอยากมีขาเรียวยาวทำตามพี่ได้เลยไม่ยากขอให้ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะทำยังไง ยืนตรงนะคะ ขาชิดกันนะคะ เอามือทั้งสองข้างค่ะ ก้มลง พยายามแบบแตะลงไปให้ได้มากที่สุดก็แล้วกัน เอาแบบไม่ต้องฝืนตัวเองมากอะนะคะ เดี๋ยวมันจะตึงเกินไป เอาแบบกำลังดีอะ เอาที่แบบเรายืดให้ไหวที่สุดนะคะ มันจะคล้ายท่าที่พี่นั่งแล้วเหยียดที่ลดน่องอะค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันยืนนะคะ เอาลองดูค่อยๆแตะลงไปนะคะ เอาเท่าที่ทำได้ แล้วก็ค้างเอาไว้นับในใจสักหนึ่งถึงสิบหรือหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ เอานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะนะคะ ต้องบอกก่อนเกริ่นนิดนึงว่าตอนเด็กๆกับพี่เคยทำท่านี้ ซึ่งจริงๆพี่ก็ไม่รู้นะว่าอ๋อมันท่านี้เขาเรียก stretching หรอ คุณพ่อพี่เป็นคนสอน พอเวลาวิ่งกลับมาเสร็จเนี่ยคุณพ่อจะให้ยืดกล้ามเนื้อเนี่ยไม่จะไม่ยืดแบบตรงๆก็นั่งยืดเหมือนที่ยืดแล้วช่วยให้น่องเล็กกันนะคะ จะทำแบบนี้เลยเป็นประจำหลังจากที่วิ่งเสร็จ อ๋อพี่ก็เพิ่งรู้ว่าการ stretching เนี่ยมันทำให้ขาเรายาวด้วย เออมันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำแบบเริ่มชินแล้วนะคะ เขาบอกว่ามีอีกท่าหนึ่งเนี่ยยืดเหมือนกันก็คือเอาขาค่ะไขว้กัน เอาขาขวาไขว้มาที่ขาซ้ายนะคะเนี่ยไขว้ไปข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็เอาแขนเนี่ยยืดลงไปพยายามให้ได้มากที่สุดเหมือนเดิมนะคะ ครั้งแรกๆเนี่ยมันจะยากหน่อยก็ไม่เป็นไร ค่อยๆทำไปเรื่อยๆมันก็จะยืดเองนะคะอ่ะ แตะลงไปแล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ไขว้ขานี่มันจะยากกว่าท่าแรกนิดนึง ต้องคอยทรงตัวให้ดีด้วยนะคะ ยังไงทำท่าแรกให้ชิน แล้วก็ค่อยไขว้ขากันละกันนะคะ นี่แหละค่ะประโยชน์ของการ stretching ช่วยให้น้องๆมีขาที่เรียวยาวกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะของขาด้วยนะคะ น้องๆก็จะมีขาที่เรียวยาวรวมถึงนะคะ ช่วยให้น้องๆดูสูงขึ้นด้วยนะคะ ยังไงลองทำกันดู ทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ขาเรียวยาวสวยงามอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ เอาครั้งหน้าพี่กิ๊กจะมาแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายอะไรอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ ใครอยากให้พี่กิ๊กแนะนำนะคะ เกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับอะไร การออกกำลังกาย ลดตรงไหน ลดส่วนไหน อยากจะเพิ่มตรงไหนนะคะ หรือว่าอยากจะลดอะไรก็บอกกันได้นะคะ แนะนำกันเข้ามาได้ ใครรักใครชอบอย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้วันนี้พี่กิ๊กลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ใครมีคำถามฝากไว้ได้เลย แฟนเพจ Facebook พี่กิ๊กก็มีนะ กิ๊กกิ๊กกิ๊กเหมือนกันเลย เหมือนกับชื่อของ YouTube เลยนะคะ Facebook ส่วนตัวแอดกันได้ ฝากคำถามกันได้ พี่กิ๊กทยอยตอบทุกๆวันเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย